คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะใครที่กำลังมองหาปืนฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายต้องตัวนี้เลยครับกับ Super Max นั่นเองนะฮะตัวนี้ต้องบอกว่าแรงประหยัดขจัดทุกสิ่งสกปรกครับ
และนี่คือสินค้าขายดีอันดับหนึ่งตลอดกาลตัวช่วยคุณพ่อบ้านแม่บ้านทำความสะอาดบ้านขจัดคราบสิ่งสกปรกได้หมดเบาแรงประหยัดเวลาจริงต้อง Super Max ค่ะ
และวันนี้เรามาพร้อมกับหัวฉีด 3 แบบไปให้เลยนะครับใครที่มีติดเอาไว้ตอบโจทย์สุดๆเลยทีเดียวเรามาเริ่มกันที่โหมดเส้นตรงก่อนอันนี้เนี่ยสามารถขจัดพวกคราบฝังลึกต่างๆตามพื้นได้สบายๆครับนอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งหัวก็คือโหมดใบพัดอันนี้คุณสามารถฉีดรดน้ำต้นไม้ฉีดทำความสะอาดก็ยังสามารถทำได้ครับและสำหรับใครที่ชอบล้างรถนะเอาไปเลยครับกับโหมดสเปรย์ครับตัวนี้ออกมาเป็นโฟมล้างรถล้างพื้นได้แบบสบายๆครับ
วู้ โอ้โหตอบโจทย์แล้วก็ตรงใจสุดๆไปเลยฉีดล้างตรงไหนสะอาดตรงนั้นกับแรงดันไฟฟ้า 24 โวลต์นะคะและแรงดันน้ำได้สูงถึง 60 บาร์ฉีดไกล 20 เมตร
แบบนี้แหละฮะคุณผู้ชมครับแบบไร้สายอะไรอะไรก็ง่ายครับกับปืนฉีดน้ำแรงดันไร้สายจาก Super Max นั่นเองย้ำเลยนะคุณผู้ชมนะว่าเครื่องนี้ขายดีมากๆของช่องเราใช้งานง่ายสะดวกเคลื่อนย้ายได้ทุกที่เลยครับไม่มีสายไฟมากวนใจต้องต่อปลั๊กให้อันตรายความจุแบตอยู่ที่ 30,000 มิลลิแอมป์ครับคุณผู้ชมครับใช้งานได้ยาวๆต่อเนื่อง 45 นาทีต่อการชาร์จ 1 ครั้งเท่านั้นเองครับ
และบอกเลยวันนี้เป็นเซ็ตสุดพิเศษจัดใหญ่จัดหนักจัดเต็มซื้อครั้งเดียวได้ครบทุกการใช้งานกับอุปกรณ์เสริมและของแถมสุดพรีเมียมเฉพาะในรายการนะและที่สำคัญต้องรีบนิดนึงมีจำนวนจำกัดค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋า100 เซ็ตหมดแล้วหมดเลยนะ
มาดูกันครับคุณผู้ชมครับวันนี้ในที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับรับไปเลยนะครับกับปืนฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายนะตัวนี้ปกติแล้วราคาเนี่ยอยู่ที่ 2,990 แล้วนะคุณผู้ชมสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับไปมีอะไรบ้างหนึ่งเลยฮะคืออุปกรณ์ฉีดน้ำไร้สายนั่นเองมูลค่า 990 บาทยังไม่พอคุณยังได้ปืนดูดฝุ่นไปอีกนะฮะ590 บาทครับถุงมือไมโครไฟเบอร์ไปอีก 1 ชิ้นมูลค่า 390 บาทที่เห็นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ทั้งหมดราคาเต็มอยู่ที่ 4,960 บาทวันนี้เราให้คุณจ่ายในราคาเดียว 990 บาทครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะมินแล้วก็พี่แชมป์เอาตัวช่วยมาฝากคุณพ่อคุณแม่และนี่คือตัวช่วยอันดับหนึ่งขายดีตลอดกาลของช่องเราเลยตัวช่วยคู่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านพ่อบ้านชอบแน่นอนกับปืนฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายซุปเปอร์แม็
บ ครับ ครับผม ครับ สุดยอดเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับถ้าสมมติเกิดว่าคุณมีเครื่องนี้ติดบ้านเอาไว้นะ
ก
ทุกอย่างในชีวิตของคุณจะง่ายมากคุณผู้ชม ผมบอกเลยนะว่าเครื่องนี้ถือว่าตอบโจทย์สุดๆ
จริง
คุณจะล้างกระจก ฉีดกระจกล้างพื้น เมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เรามีเครื่องแบบนี้ พี่มิ้นเคยเห็นใช่ไหมว่ามันต้องไปเสียบปลั๊กแบบนี้
ใช่
พอไปเสียบปลั๊กปุ๊บปัญหาเรื่องของสายไฟเดินพันกว่าคุณจะได้ใช้งาน แล้วคุณก็ต้องเอาสายเนี่ยไปต่อเข้ากับก๊อกน้ำอีก สายยางสมัยก่อนมันล้างทำความสะอาดอะไรก็ยากไปหมดพี่มิ้น
อืม ใช
แต่วัน่นี้ตอบโจทย์ด้วยเครื่องนี้เลยฮะ ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สาย 60 บาร์ตัวนี้เลยพี่มิ้น
ใช่ที่สำคัญคือไม่ต้องง้อก๊อกนะคะ มีน้ำตรงไหนจุ่มน้องเขาลงไปตรงนั้น แค่นั้นก็ใช้งานได้
ครับ
ไปได้ทุกที่คุณผู้ชมและที่สำคัญคืออะไร ปลอดภัยในเรื่องของไฟดูดไฟรั่วไฟช็อต
ครับ
เพราะตัวนี้ไร้สายแต่เป็นแบตเตอรี่
ครับ
ชาร์จ1ครั้งใช้งานต่อเนื่องไปเลยยาวๆ 45 นาที
สุดยอด
นี่ถ้าเกิดเอาไปล้างรถนี่นะน่าจะได้สักเกือบ10
ครับ
คัน
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ไหมรวมไปถึงการเอาไปทำความสะอาดบ้านหรือใช้ในการเกษตรก็ได้
ครับ
บอกเลยว่าเครื่องนี้เครื่องเดียวรับจบมีแล้วชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อย่างที่พี่มิ้นบอกนะฮะว่าชาร์จไฟ 1 ครั้งคุณสามารถใช้งานได้ถึง 45 นาทีแบตเตอรี่ของเขาเป็นแบบลิเธียมไอออนครับความจุอยู่ที่ 30,000 มิลลิแอมป์เลยทีเดียวพี่มิ้นแล้วที่สำคัญนะเขาฉีดได้ไกลถึง
ว้าว
20 เมตรจะฉีดตรงไหนเนี่ยรับรองคุณพ่อคุณแม่ที่ทำสวนที่ทำงานเกษตรอยู่มีเครื่องนี้ติดไว้คุณไม่ต้องกังวลเลยผมบอกเลยว่าตอบโจทย์สุดๆเลยทีเดียวคุณไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะครับเพราะว่ามีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะฮะหยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาเลยบอกว่าเอาดีแหละ Super Max ไปเลยนะครับปกติแล้วนะฮะแค่เครื่องอย่างเดียวก็ 2,990 แล้วนะวันนี้เรามีอุปกรณ์เครื่องฉีดน้ำไร้สายไปให้มีปืนดูดฝุ่นไปให้และนอกจากนั้นยังมีถุงมือไมโครไฟเบอร์ทั้งหมดนี้เกือบ 5,000 แต่ให้คุณจ่ายราคาเดียวครับ990 บาทครับ